สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เทปพิเศษนะครับรวมความสนุกของทุกรายการในช่อง YouTube Pukan Style ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในเทปพิเศษนี้เราจะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งคือ บอกที่มาและคลิปก่อนทำ YouTube นะครับผมช่วงที่สองคลิปที่ตัวเองทำแล้วโดน แล้วแล้วชอบมากๆเลยนะครับมีทั้งหมดห้าคลิปนะครับผมและช่วงที่สามนะครับนั่นคือช่วงคลิปที่โดนใจและประทับใจมากที่สุดแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะชอบโดยความชอบนี้นะครับเป็นความชอบของผมเองนะครับ ไปพบกับช่วงแรกเลยครับนั่นคือช่วง คลิปก่อนมาทำ YouTube ครับ และในช่วง ที่หนึ่งนี้นะครับคลิปทำ YouTube คลิปก่อนมาทำ YouTube นะครับผม คลิปคลิปนี้นะครับเป็นความตั้งใจของผมนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะรวบรวมเอามาให้ชมกันทั้งหมดสองตอนเลยนะครับทั้งตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะครับผม พร้อมจะไปชมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวคุกกี้กับน้ำโกโก้นะครับผมครับผมแล้วนี่นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยอันนี้คือน้ำโกโก้นะครับอันนี้ผมกินไปแล้วส่วนหนึ่งกับคุกกี้นะครับเดี๋ยวขอลองชิมคุกกี้กันครับ อร่อยจริงๆนะครับคุกกี้ กินกับน้ำโกโก้นี่ชื่นใจเลยนะครับ อืม อร่อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับให้รีวิวของต่างๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ นี่วันนี้นะครับเราจะเล่นสเต็กให้ดูก่อนนะครับแบบสามสามนะครับนี่อาจจะมีเปลี่ยนมุมกล้องบ้างครับนี่เอ๊
มันเล่นได้เร็วนะ
นี่นี่ จบนะครับไม่รู้ว่ากี่นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองจับภาพอีกรอบนะครับ
ไอ้น้องก้อยก็เล่นเก่งนะเนี่ย
อะไรครับ
แบบเนี้ย ก้อยก็เล่น
นี่ นี่นะครับท่านผู้ชม
เป้ยเป้ยชอบเล่นเป้ยเล่นเก่ง
นี่นี่ มานี่อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงออนไลน์อีก นี่ครับวันนี้นะครับเราจะมาจับเวลาสแต็กกันนะครับว่าใช้เวลาไปกี่วินาทีนะครับ
ไม่มามัน นั่งรถแล้วก็เวียนหัวเลย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
นั่งรถ
ไปครับ เจ็ด วินาทีเท่านั้นอะไรฮะเห็ดเพาะครับ เห็ดคุณนูนนี่ครับเจ็ดวินาทีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับช่วงคลิปก่อนมาทำ YouTube สนุกกันหรือเปล่าครับถ้าสนุกและชอบ สามารถย้อนกลับไปดูได้ตามตัวไอนี้เลยนะครับส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาชมคลิปที่ผมโดนใจและโดนใจมากที่สุดและผมชอบนะครับทั้งหมดห้าคลิปนะครับ